อากาศตอนเช้าๆค่ะ วันนี้วันเสาร์ หกโมงครึ่งนะคะ บรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้เราก็จะพามาชมปลาเหมือนเดิมนะคะ ปลาหมอคางดำนะคะ มาดูกันเลยจ้า นี่นะคะ เยอะเหมือนเดิมนะคะ จะมีแสงพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ ปลาหมอคางดำยังเยอะเหมือนเดิมเลยจ้า